นี่ครับเมื่อกี้ก็ได้ถ่ายท่านผู้ชมลงไปข้างล่างให้ท่านผู้ชมชม แล้วก็บรรยายนิดๆหน่อยๆครับท่านผู้ชมได้ รับรสของการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชม นี่เราก็มุ่งหน้าไปที่ แก่งคอยนะครับ เป็นสถานีรถไฟเดิมนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีการก่อสร้างหรือ เขาเรียกอะไรครับเป็น รีโนเวทบ้านพักของเจ้าหน้าที่รถไฟด้วยนะครับบริเวณสถานีแก่งคอยนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม อาจมีเสียงรบกวน หน่อยนะครับ จากเราก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพนะครับ ถ่ายไปเรื่อยครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ บรรยากาศ นี่ครับพอจะเข้าสถานีแก่งคอยนะครับจะสิ้นสุดจุด สัญญานะครับก็จะมี ตอหม้อขนาดใหญ่ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็น เกี่ยวกับสถานีรถไฟนะครับ จุดนี้น่าจะเป็นสถานีแก่งคอยเพื่อที่จะเป็นการขนส่งสินค้าในจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะบริเวณจุดนี้จะเป็นมีโรงปูนโรงอะไรอยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับ ก็น่าจะเป็นจุด ก็คือสถานีแก่งคอยเนี่ยเป็นจุดที่ขนส่งสินค้า เป็นลานอยู่แล้วนะครับเป็นลานจอดรถไฟขนสินค้าอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ดูจากพื้นที่นะครับก็น่าจะเป็น นั่นแหละครับท่านผู้ชมเป็นการรถไฟส่งสินค้านะครับก็คือเขาจะปรับปรุงเป็นที่สถานีใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่จะขนส่งสินค้าได้สะดวกในอนาคตด้วยครับ แก่งคอยสระบุรีก็ขึ้นชื่อเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม ที่ ทำรายได้ให้ประเทศไทยหลากมากมายเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับด้านหน้าที่จะเข้าไปนี้ก็จะเป็นสถานีแก่งคอยนะครับแต่ไม่ได้อยู่ ในสถานีรถไฟความเร็วสูงของสัญญานี้นะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นการปรับปรุงสถานีนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับท่านผู้ชม จะได้รู้ ไปพร้อมๆกันครับ เพราะตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงแต่ว่าในแผนไม่มีนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นที่จุด ขนถ่ายสินค้าของจังหวัดสระบุรีนะครับอยู่ที่แก่งคอยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นตอหม้อ อันด้านหน้านี้ก็ก่อสร้างเสร็จนานแล้วนะครับตั้งแต่มาครั้งนู้นครับท่านผู้ชม นี่ครับ แก่งคอย บริเวณสถานีแก่งคอยนะครับ เข้าสถานีแก่งคอยนะครับ ก็จะมีความยาวประมาณ1 กิโลเมตร ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็จะเป็นตอหม้อเป็นรูปตัวยูนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นรูปตัวยู เราชม อยู่ในช่วง เทตอหม้อในช่วงที่2ที่